สวัสดีครับทุกท่าน ช่อง YouTube อาจารย์กระดิ่งทอง ขอต้อนรับทุกท่าน เพื่อเป็นการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับคำทำนายช่วงปลายปี 2566 จากหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งหมอปลายพรายกระซิบนั้นได้มาออกรายการแฉ โดยมดดำคชภา ซึ่งมีคำถามดังนี้ครับ ถามว่าไตรมาสสุดท้าย ตุลาพฤศจิกาธันวาจะเกิดอะไรขึ้น หมอปลายพรายกระซิบตอบว่าก่อนปีใหม่ เรื่องพระพุทธเจ้า เรื่องเทพจะมาช่วยมนุษย์มากกว่าเดิมสำหรับคนที่ทำบุญสะสมเอาไว้ และคนที่ขอท่านอย่างถูกวิธี จะรอดจากสิ่งที่จะเกิดขึ้น เช่น ไฟไหม้ในสถานที่ที่คนเยอะๆ การเกิดเหตุในแหล่งรวมคน แหล่งชุมนุม แล้วก็มีการแตกตื่น กระจัดกระจายกัน ยังเห็นภาพแบบนี้ แต่ขอให้เบาลงช่วงพฤศจิกายน ส่วนช่วงธันวาคม โรคระบาดจะกลับเข้ามา ทำให้การท่องเที่ยวมีปัญหา ระวังให้ดี จะมาในช่วงนี้ถึงเดือนมีนาคมปีหน้า ต้องป้องกันทุกวิถีทาง การแพทย์จำเป็นมาก เมื่อถามว่ามีอะไรจะเตือนอีก หมอปลายตอบว่า ห้ามออกจากงาน รักษางานของตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด อย่าคิดว่าจะรีบปลดเกษียณ อย่าเพิ่งเสี่ยง เพราะจะมีคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนเยอะกว่าเดิม แล้วเรานั้นก็จะตกงานกัน มีอะไรจะพูดอีกที่จะเกิดในเดือนตุลาคม หมอปลายตอบว่าตุลาคมนี้รออีกที่หนึ่ง มีปะทุ มีไฟมาอีกรอบ ระวังไฟปะทุ แต่คิดว่าเป็นบริเวณปริมณฑล ไม่น่าจะกลางกรุงเทพ ซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตการเมืองไทย หลังเลือกตั้งไม่สงบ อาจยิ่งรุนแรงขึ้น ดวงชะตาบ้านเมืองตกอยู่เหตุ อยู่ในเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุค เป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลาย แม้จะเป็นประเทศไทยที่รักยิ่งของเราเพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้ง 2566 ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 มาไม่นานนี้เอง ล่าสุดทางด้านของซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ออกมาผ่าดวงเมืองวิกฤตหลังเลือกตั้ง 66 ด้วยใจความระบุว่า ประเทศไทยสถานการณ์หลังปิดหีบเลือกตั้ง แต่ความวุ่นวายยังไม่จบ เพราะเดือนเลือกตั้งเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนแห่งศัตรูที่ตกดวงชะตาขัดแย้งศัตรู อีกทั้งเจอดาวมฤตยูและตกทูตมรณะ เหมือนกินยาพิษให้ประเทศวุ่นวาย ดวงชะตาบ้านเมืองตกอยู่ในเหตุเคราะห์และเป็นลางบอกเหตุว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงกลียุคเป็นบันไดแห่งความหายนะล่มสลายก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงแตกแยกพลัดพรากจากความโลภความหลงชิงชังการกระทำของมนุษย์ที่ถูกวิญญาณร้ายอสุรกายเข้าสิงครอบงำหลายคนรอดหลายคนไม่รอดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่รู้ความดีความชั่วลุ่มหลงในสิ่งที่ทำสวนทางส่งผลถึงบ้านเมืองที่มีแนวโน้มสู่วันสิ้นโลก ทั้งกลียุคความปั่นป่วนของบ้านเมืองจากภัยพิบัติสึนามิแผ่นดินไหวเพลิงไหม้ ทำลายก่อให้เกิดการปะทุรุนแรงขัดแย้งระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายไพรกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายไพรกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวังท่านโยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายแต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านโยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้นและมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น 5 เรื่องผวาทำนายโดยหมอปลาย 5 เรื่องผวารับปี 2566 จากคำทำนายหมอปลาย 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัว เท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันจากเปลวไฟ จากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง ย้อนคำทำนายโหรฟองสนาน ฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่ พูดถึงฝ่ายค้าน ยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจามรจันทร์ ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เคยพูดถึงนายกคนใหม่ ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทั้งนี้โหรฟองสนานยังเคยทำนายในเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โหรฟองสนานเผยว่า ตอนนี้บ้านเมืองเรายังไปได้ แต่การเมืองนั้นค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควร มีอารมณ์กันเยอะมาก เรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์ มีเรื่องวุ่นวายด้วยเช่นกัน เช่น การประท้วงกัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลาย เริ่มประมาณ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ช็อตที่ 2 จะเป็น 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป แล้วเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมากๆ ที่ต้องรีบทำก็คือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดเมืองถึงวันเกิดเมืองปี 2568 1 ปีที่เรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำชีพเป็นสี ตกภูมิสุข โอกาสทองของพวกเรา อาจารย์โจ้ อานนัท สันคชา อาจารย์โหราศาสตร์ที่ชี้ตรงกันว่า การเมืองจะร้อนแรง เศรษฐกิจอย่างย่ำแย่ ดวงเมืองอายุครบ 241 ปี ในวันที่ 21 เมษายน ดาวใหญ่ ดาวเทพหรือดาวจตุรเทพ ได้แก่พระเสาร์ ดาวพฤหัส ราหู และมฤตยู โคจรวิปริต เดินหน้าถอยหลัง ฉายภาพชัด ดังเช่นปี 2565 ส่งผลให้บ้านเมืองมีปัญหา ครั้นเข้าสู่ปี 2566 ดาวใหญ่เคลื่อนมาเจอกัน ในลัคนาราศีเมษ ซึ่งเป็นลัคนาราศีดวงเมือง วาระร้อนการเมืองตามคำทำนาย ฉายภาพนักการเมืองจะเหมือนนักกรีฑา วิ่งกันฝุ่นตลบ ไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำนั้น ต้องรับภาระหนักให้จับตาคดีความทางการเมือง เป็นผลมาจากอิทธิพลของดาวพฤหัส เกิดอริยะขัดขืน มีการหยิบยกเรื่องของกฎหมายมาสู้กัน แม้นผู้นำก็โดนหางเลขด้วย ส่วนการประท้วงบนท้องถนนมีอยู่บ้าง แต่ไม่รุนแรง ลัคนาดวงเมืองพฤหัสกับราหูมาเจอกัน พฤหัสหมายถึงกฎหมาย จริยธรรม องค์กร ถึงเข้ามาในตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชค แต่มีราหูอยู่ ย่อมส่งผลให้การพัฒนากฎหมายติดขัดชะงักงัน